บอกแล้วน้ำแล้วอุ่มยังไม่จัดเต็นไปนนอุมอป่มก็อไยังเฉียวเทนะ่ะตึกแข่งขาวักแขวนะบทชาวฮ้อนไม่จีแคลใช่ปะขาเลยเนาะเอบคุณเหยียคนน้อยซื้อขนมนคอยว่าในคนน้อยนี่คั้นมีโอกาสได้ไปผ่าตัดแก้มลนะนี่มันเป็นแผลเป็นเลยตุผ่าตัดละระช่างเซลล์ไม่นะมันมันสีเงยครับนี่เนาะแม่นมันสีเน,น้ำผ่าตัดยังกระมิดนั่นเิดน้ำฮ้อนลวกเขาวะนะ Aos, là cá bạn, lao, khá nhảy này, cái bao đấy. sẽ có cơ mì. để mì. <cin stereotype> <c oughs> <dragging> uh, สบายดีเด้อ <sk> พ <rib snap> <s ummer curs CDU> ี่น้องเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องดสูบผู้สูคนมดสูบหมองสูบบอลพี่น้องเนาะเมื่อนี้อยู่กับเบาอลิขึ้ก้าขึ้นเดิมพี่น้องขี่รถออกมาหนาจนดำขเียดเล็นอะพี่น้องเนาะมื่อนี้มันกี่ฟุ้นแล้วก็ลมพี่น้องเนาะมื่อนี้เนาะ ามาหนี้กับข้ามาหาน้องกระตุกคือเก่าพี่น้องเนาะก็คือโทรศัพท์เบลลีเนี่ยมันเพลพี่น้องเนาะตอนนี้มันเพคเลยใช้โทรศัพท์อันของสาวน้ำไปก่อนเนาะแล้วก็ติดต่อทางผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ติด note ติดต,ต่อทางแม่แมตตี้เนาะพอดีว่าเป็นฝากเงินมาให้เบลลีตอนอยู่ห้องหมอเลยเพี้นยงน้องกระตุกิดต่อเพื่อนหมดทันได้เธอ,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 อเขา,เาก็เลยยังบู่ มีกับเพิ่นจังไงนะพี่น้องเนาะพอเงินคำกับแกกับบัลลีซื้อนั่นซื้อนี่ขมาแน่แล้วก็นั่นเอ่มันก็ยังเหลืออยู่แต่ว่าเขาก็บเพิรนแต่ถามเพิ่นนะนะพอเขาจะซื่นยังแล้วเขาจะไมใช้ตัวทีตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับเพิ่นนะปิดไปบ่ได้พี่น้องเขาต้องได้คุยกับเพิ่นก่อนอาจารย์ซะก่อนที่เหตุยังก็ไดงกูละพี่น้องเนาะโรถซับและซีฟแล้วพลระบาทนี้เนาะจากที่ได้คุยกับเพิร์นพอเพิ่นอยู่ในไลน์เขาละไลน์ฮาเพเลยลูกแพ้ปุ๋นี่ เอาโอเคไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปเดยัง้สบายดีเอออ่ะยังไปทางด้านเมียบ่าไล่่ เป็ดอยู่นีไม่นอ๋อบนบอนอยู่บนนั่นอ่ะมานมากระเ่าวยังยบ่าจอยพนันมานสบายดีเด้อบ่าวยังยอยน้ำผ้งงตุกสดเนี้อขนาดสดน้ำพอนสดน้ำพอนเกือเป็ดเกือไก่อยู่นีบ่ตรงตุกคือมีแต่ขีเป็ดแค่ขีดขงมีหมอน้ำพอนพ่นชัก้าอ้อมห้บ่น่ะ้าอ้อมลูกจนะใจดีก็แล้ว น้องมวยสักสองอมให้ลูกน้องกุ๊กใจดี t ท ế เนาะใส่อะไ้อยู่เคนอยากช่วยน้ำไหนเพิ่มแซดให้เจ้าเจ้าบ่มาเผาน้องมาเนี่นยโอ้ใจดีนี่มาเผาเล้วช่วยช่ยกันแบบนี้นะเฮ้ยช่วยน้องช่วยนุ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เราไปไหนพรุกันไปเข้าไปในน้ำกันบ่ยังใช่เด้ห่อน้ำห้อนเพิ่น

ยจะพกพกหน่เั like ้แล oh okay. ้าวแล้วนี่พี่นองเนาะตึกเราไปเวียดจะเช่าคู่มื่อไปเข้าไปบ่จ่อยมื่ไปนั่นมันพูดหรืว่ามือพูดมืองคานบ่แม่นเออมือฮือเนาะมือฮือพี่น้องยบาเวียงกันจนดื่มพอบ่ได้มามือนึง อวานีหอมบริมาให้มาหาเมื่อวานมีบอสดกบอ่างไรบอคัมไก่บ่อดกบคําไพ่บอสดมาตอนใดหน่อยสนแรงงตอนซีร่แรงทำบอกเป็นมานรทองหาข่อยยอคันยังวานะหอมบริจากเนาะทำทำแสดงว่าับนะหอมเมื่อเลยนั่นนะโรลงมาเยี่ยมบ่เหมือนเมื่อบ้าน้อเอ้าเมื่อบ้านนะ เปิดหุกเพื่งหุกอย่างไรว่าดีเปิดไปเปิดเมื่อแต่เข่าพูดเพิ่นมาหักน้องมิกกับน้องติกเปิดสิมาบอกเปิดไปหักเอารูปเพิ่มเปิดสิมาไหมโอ้เขาสิมาพี่บอกน้องติก๊กน้องมิกอย่างไรมาอยู่เพื่อนลังนี้บ่เขาอยากมาบอกคือเนี่ไหนอยากมาคดีที่เนาะมาอยู่เนะาะเราไปรับลูกแล้ว ปิดเทอมบ่หรือว่าจะได้โอ้น้องเพิรนแ่ยยังไม,ม่จัอากมาเพินยังเข่านห้องเรียนเดเนว่าปิดเทอมเป็นหยังขนาเพิ่นเพิ่นสจีเพิ่นสิขอคสก่อนโงมืสนี่ยอยุทธ์ก็เมื่อโ่งอีกแมนบบห่างๆแล้วิมาท่านยังโบถูกแขนมือผุด หมดทันเราช่งไว้แล้วเออที่แม่ตามตามล้างเถอนเบาเนบาามาก็ทนจะเป็นมาหกตามล้างเป็นมือมาเช้านี่ดิเยมาได้้เาจัอโทรสถามมึงรายละเอียดแล้วจอยเนาะ เออที่จะกินข้าวกันยังน้องกระตุกมาเนี่ยชิ้นหมูชิ้นหมูชิ้นแห้งปะแกงจืดแยงจืดหมูต้มจืดเดี๋ยวฮะหมักพริกยังกินไม่ได้บ่หมักพริกอืมนึกว่าเจ้าของแบบเอ่อมีอย่างแบบเพิ่มเติมอยู่บ่แบบในเขามีลูกมีอย่างนู้สชื่ออยู่บ่ โมโหอเ<ป> <laughs> หองเลยคอยทำเองเลยยังคิดว่าหูชึกแบบว่าเจ้าของมีลูกมีอย่างแหละเออมเป็นเดิฉันแบบทีเนาะกากหูชึบคืออะไรคือว่าหื้อจ้ะหูชึบจากไหนแบบหูชึบดีใจได้ลูกได้เต้า <laughs> ก่อนตีเนาะคือว่าเมื่อเอ็น่ละมือนี่ปัวนี่ไปขึ้นน้อยกว็เมือ่อเดิขึ้นบ่คือตัด เขาจะปิดโรงงานเหรอเขาเด้งบอกเขาจะปิดหีบเนาะปิดแหละแต่เขาล่างหีบอยู่นะปิดแบบได้เหรอปิดหีบเขาปิดก็เอื้นเอิ้อนว่าปิดหีบได้แล้วก็ล่างล่างหีบแล้วก็เอาอ้อยเคมีซื้วมาย่างไหลเข่ากันอ้อยพี่เขาเจ้าขึ้นไปขึ้นโยงงานพี่บอกโรงงานน้ำตาลพี่บอกไ้ขึ้นกลางสวนอยู่สวนนี่บสุ ตามสวนตามสวนแบกขึ้นรถเลยแบบเขาเห็นว่าน,นี่แหละแม่นแบกขึ้นรถแล้วก็มาเกะเกะเขางานตันทเท่าไรเราขึ้นนะจัดวะยังตกบวจัก,ก,จกยังหรืเพราะว่าเขาชีา้ไล่เป็นตันเป็นตันเช่าโบผ่อนไปแตะมือมือสอนี่ไปเตะหาหมูอืมแสดงว่าไปเห็ดเดวเตะนะเดาไว้เหม็นมาไว้เนาะ เพราะว่าทางอ่าวเจ้ากับมาเนี่ยมึงยินยนี่เนาะเราไปเหตุคนละบอลบอ่คนละบอลเปิดชิปิดมือวันพุธบ่อเ,เออแต่แต่ละคนแต่ละงานมันมุนมอกันคือเนาะงเนาะแต่คือ,อ,งงนะอคแบบนี้นะ,ะ,ขะเขายังไม่แว่นดอกมา,าเลีวล้วไวเลยขึ้นขึ้นไวไปบ้างสมมติวันรถนี่มันมีช่องคันไปขึ้นเตรียมรถชองคันกัน น,นั้นขันมันมาไว้กะเขาก็ขึ้นไปจนค่ำคุลนน่ะเ<ด>นาะเพราะเขาไล่เป็นตันเด้กขันเจอรถใหญ่แน่กับเพื่อชีเ็มมันก็ได้หลายเนยเขาขึ้น,นอ้อยนี่เข,ขาไล่เป็นตันบอกเ<า>ขาได้นํนำมันบอกบอกะไร้นำมันก็มันก็นได้ลายเลยคือว่าชุนเขาขึ้น,นหาคนแบบนี้เขาได้หาตาม่มเอาคนละตาันใคยเคยขึ้นเยอะที่คยละแสนมา หาที่บาทแต่กี่ค่อยๆขึ้นหน่อยนะอืไม่ได้แพงดอกไรเนาะแต่ละเช้นเขาไปขายเขาจะได้กำไรทำไรเนี่ยนะแสดงว่าเบาดีนี่เข็ดมาวัตถุยางเข็ดมาวัตถุยางแล้วตัดอ้อยขึ้นอ้อยแบกอ้อยนี่นะตัดกระดางเข็ดอลี่ก็เลย้อนอีหลีนี่ปลาจะนี่เนาะปลาหมวยว่าชื่อปลาจะนะถ้าหยันเนาะปลาหมวยจะนะก็จะดูว่าปลาหมวยตะเครื่องก็ด้ก ม่ปู่ปู่บอกให้มาอยู่นน้องบมไหมนี่เป็นโดยสบายดีเออได้ย้อนดเอริเอ้าบักลาเป็นยังนี่รับไัยใหม่บ่หเหอเออหน้านลืกหลานเจ็บบ่ละเจ็บบ่แต่น้อยพู้บ่หนี้แต่แปดเดือนพู้โอ้จัดตัวแล้วเจ็บบ่ละเจ็บบ่ เป็นแพรเป็นเนาะล่ะแพรเป็นเลยพี่น้องน้อกขันบอไปพาตัดเนาะ <c oughs> โอ้บอกมีแนวหนีบนพี่น้องเลยเนาะดูด,ดูมันอีนนี้ มันกันคลายได้เด็กหน่อยลมผัดมาเราพื้นนะพรานอนนี้บอกนอนดูมเข้าอยาเราเล่นไพ่ยังเล่นคนจะขึ้นดินไพ่ันออกไปละเนาะเล่นเนีชเล่นนี้นี่นะทีนกเขึ้นนี่เราขึ้น้ไ ฝายเจ็บขอมือเด้ดีดขอมือบ่ะรินดีดขอมืออืมโหดะไรดิแล้วก็แล้วก็รินดีดของหูอัะเด้อเจดีดหูหูสีแดงเบิดกว่าจ้ะเกแด้งว่าแล้วหัวหน้อยหัวน้อยสุดเด้อ ดิเนเอาเงินเอาคำ้ำดินจีซื้อแมนดินเอาเงินเอาค้ำจังไหนปู่ไปเวียนโนมันนี่กันเนาะเลยเราขึ้นน้อยให้กันบ่ปูยาวกันบ,บ่ไปทรงเขาทรงเขาลูกชายแล้วตีเลยนน้อยนี้แมนเลยไปยทำยาพร้อมนะเอาเขาเขาไปขึ้นน้อยแต่เขาได้ถือเข้าไปแบบนี้บอกตัด,ดอ้อยอ๋อไปตัดเดี๋ยวนอนพุ่นเลย ไเข่าแล้ไหนึ่งไปชองอยู่พี่อ,อ,อธรรมดาแล้วเนาะเฮ้ยท่าเท่านี่ใหญ่เอ,อ้ยนางนี่ใหญ่ไปแล้วจึงได้ขึ้นไปอยู่พุ่นบี้ออห้าเดือนบอเจ้าจึงไปอยู่ออข่า,าแล้วหันยังหน่อยบะ ถ้าเจ้ามีเงินมีคำหน่ยสิเจาะหน้าไม่บอหรือว่าจะได้พอไปอยู่มันตน้องมีน้าไ,ได้ต้องบะเวียงยคือควายว่าวเนี่ยถ้าว่าคือว่าทางพระูยย้ใหไ่เพิ่งถามมาคือคือควายว่าวเนี่ยถ้าที่เป็นขี้เจาะถ้าว่ามีคนคือลงทุนครับลงไปอยู่พุอ่าเป็นขีเจาะครอทตังอัน เพื่อจูดีผู้เพินะ่นนั่นเพิ่นกับบริวารยังอยากเจาะกับโจโรตอ่าใน่ติดในอยังเจาะน้ำเจออาะยังหายแต่ว่ามีคนอยู่ก็ดีฮะนะแต่ว่าใจกอบเขาก็อยากขึ้นไปอยู่แล้อยากไปอยู่คุณบอกเลตะเตะมันยากน้ำนามเดียยากน้ำนามมาชื่อยากน้ำหน,ำนำามน,น,น้ำในเนาะคันคันมีน้ำมีในแหละกับสองสามเดือนจะกกขึ้นปไปยู่แบบนี้บ่ปอจ้าว คนหน่อยแข็งแห้งนะจังหน่อยนะฮันเติบเนาะแมนกาบาหนังตุ๊กอุ้มยางไล่นะปล่อยไงบอกอุ้มตัวไปเลยแถวนี้บออุ้มตัวไปเลยเออคอยจับน,นั่นแหละแต่ว่าคุผู้ใหญ่เพิ่งกาวาะว่าต้องเวลาเพิ่นเน่จังหน่อยแต่เพิ่นแถวว่าถามมาชื่อหลอกเมื่อวานนี่นะอ่าน้องเจอเพิ่งกะชี้ เราให้แนะนำนะเพราะว่าจริงแต่จำเป็นนะคือน้ำมาแหละเราต้องซักผ้าอ้อมผ้าเอ็มคือแบบนี้แหละเนาะตบขีดตบเหยวร้านน้อยก่อเพิ่นก็ให้ายทามาทำจุดประสงค์เพิ่นก็คือเพิ่นอยากจ่อน้าให้แหละตรงนวมันม่มนี้นะอยู่ในหันนะจ่อหน้านี่เขาจ่ออิ่วเอามันก็ง่ายอยู่เนาะโดยว่าจ่อแบบนี้แหละมัได้ให้คุดให้ยังลงน้ำได้เพิ่นวหมคุดเลยมันเสียแบบ่นคุดบอกจ่อจะกี เอาผ่าผ่าอะไรแต่มันเอาขึ้นมาได้ถ้นเจ้าพูดดงเนยมันเสียได้เนาะแต่เขายุ่มเหมากระขายยีโรมันบ่ได้ยานั่นปล่อยยุ่มไปจะเด็กกระหนุ่มจะถางไว้แบบนี้นะแต่ข้าวขี้แห้งเต็กซักมือแห้งหุ่มอองหน่อยครับหน่อยเคยเคยยุ่มอองหน่อยท่นตะกี้ฮะเอามือได้พากันซักสองคนตึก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 แม่กันนจะลงหินแข็งไม่ใช่เคยเคยเห็นบ่เคยเห็น Thì luôn điều cắn thế nào Rồi Nóng tục bột hát đó nóng tục Bụng nó làm thật chăm nó Mẹ mẹ cứ để nhóm bộ mẹ Nhóm bộ đèn mà chắc Cô đấy thì nhóm bộ đèn thì yên Nóng tích bộ Khỏi cái chữ bộ đây này Khó mà có thể à, Đừng có nóng tục, nóng tích, nóng mít Nhưng chỉ nội. mô nhỏ như đây thầm mít Chúng đây lúc gì lẻ Ờ, bà này lúc lúc còn hốt ก็ย okay. ังได้มีอยู่เป็นยังได้นอนัหนบอกว่าจก็แต่ว่าเพิ่นยังอยู่กระตุกน้ำดินตอนนั้นเนาะเพิ่นมีสองวันนี้มีสองมีอยู่ในกระตุกในดินตอนนั้นอ่ะยังมีกระตุับกระตุกไม่น้อยหรอกที่เพิ่นนอนสี่หาคนทั้งนอกทั้งยังบินอยู่ตอนไหนตอนพิ่งนอนเนี่ยอยู่ดินตอนก็เข้ามาแดงแก่คอยแก่องอยู่ตรกไหน จะได้มีโอกาสมีเวลากลับมาเยี่ยมน้องตุ๊กแล้วเจอพี่ต pues ีเมื่อหายไปและพี่น้องไงน้องหายทางผู้รับผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่นยังหักยังแพงผู้เพิ่นอยากอ่าช่วยเหลือทางน้องๆคุณแต่ตั้งแต่งเล็กนี่แล้วทางเบาหลีน่ะเหลือเงินประมาณห้าหกแสนนี่แหละนะเบาหลีน่ะแต่ว่าเบาหลีน่ะบ่ได้คุยกับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเขาก็บบุญหัวเขาจืดชื้นอย่างแน่ในแบบนี้ผู้แล้วโทรศัพท์แล้วผู้แล้วเขาจังที่ได้ ติดต่อกับเพิ่นดอีกเนี่ยโทรศัพท์เพนนเนาะโทรศัพท์มามันเพเพราะว่าเพิ่นโทรมาทางไลน์บ่าวตะกี้น่ะบ่าวดิทางไลน์เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาทางเฟสแมตตี้อ่ะชื่อเพิน่นเพิ่นเคยชื่อรถทีพ่พให้ชาวใบให้เด้ปู่นั่นละ่ะตะกี้เพิ่นติดต่อได้โดนเลย <P an> โดยนเฮาก็เลยบ่ได้จักสิ่ชื่อหยังที่เฮาคัน,นสิใช้ไปมั่วซั่วมันบ่ได้ได้เงินผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเฮาต้องได้ปรึกษากับเพิ่นแล้วก็เพิ่นได้อนุญาตให้เฮาเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ตามเพิน่น แต่ก้อนนะเพิ่นว่าให้ฝากมาว่าสิโ่หมห่มกันห่มกันผู้เล็กผู้น้อยเข้าเลือดเข้ายางให้ละเพิ่นว่านะอือละมันแล้วเล้ว,ลวในส่วนนั้นเด้แล้วก็เฮาก็ได้บอกเพื่นแล้วว่ามันแล้วเล้วในส่วนนั้นก็มีแต่ว่าโอ้มาท่งหมอจังว่ากันอีกที่นึงเพิ่นว่านะนยโทรศัพท์หอยอบัดเพล้วบาดนี่มีน้องิดหัวดูขา,ขาวๆหัวงอกบ่จัก มงเนี่เหนื่อยนะไข่ช้งจะมีแล้วยา่เติบแล้วเนาะนี่หัวนนี้อันยังไงแหละที่ใช้หัวโหลดนนเพื่อมึงโอ้ลราหันกว่านี่ก่อนที่ไปเทกออภัยคุณเจ็บมือคุณขบเราการเจ็ดมือเระแล้วพอได้ออกภัยเนา อีกสองร้อยหอดสิบ่มาแล้วก่อนคือหย่าเราเถอะเอาไัก่อนเนาะเออคนน้อยนี่นะเป็นตากระบาบเราน้ำห้อนรั่วเราแล้วห้อนน้ำห้อนลวกเราจับไปเั่นบ่อนอย่าไปเห็ดแบบนั้นจี่เอาผ้าเอากระชังห้อนนี้แขาหักนี้นะ มันบ่รู้จักของเสียงเด้อป้านะเข้ามาอุ้มลองเบิ่งบ่จักน้องตนี่เนาะไปเฮ็ดเนําบ่ได้แสดงว่าถ้าเจ้านี่ต้องมีผู้นึงอยู่ผู้นึงไปแม่นบ่อันน้องมวยแม่นเพราะว่าอันนี้น่ะย่าให้เจ้ามาอยู่นําเนาะแม่นให้มันอยู่ได้น้องเพิ่นลย่าน้อง่อยู่คนเดียวทูคนเดียวอุ้มลูกบ่เป็นอีกติแม่นเออใจดีีเจ้าก็เป็นป้ากได้เปน้องไผเนาะกซน้องคนนึงล่ะอนีแล้วก็เป็นเว้าอยู่เด้พี่น้อง